สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh โรงแรมเทมส์วัลลี่เขาใหญ่
มันมีอันตรายไหมครับประเภทว่าเอ้ยแกโกงนี่หว่า
โดนปืนจ่อหัวเลยอ่ะ
เฮียเนี่ยเหรอ
ครับ แต่รอดมาได้
ตอนนั้นลองเล่าเหตุการณ์ตอนนั้นทำอะไรอยู่
เขาให้ผมไปเล่นต่างจังหวัด
เขานี่คือใคร
คือพวกนักเล่นน่ะเขาเชิญตัวไปเล่นน่ะ
ไปเพื่อโกง
ใช่ ผมก็ไปกินมาได้เป็นแสนนะครับเมื่อ20 ปีก่อน30 ปีก่อน กินมา 3-4 วันจน พวกนั้นก็ตกใจเอ๊ะทำไมได้บ่อย สมัยไปเล่นต่างจังหวัดจะเป็นบ้าน2 ชั้นไปเล่น
บ้านสองชั้น
บ้าน2 ชั้นผมกินมา 2-3 วันแล้วได้มาเป็นแสน เขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมได้มากก็ให้คนไปเจาะดูบนหลังคาบ้านผม
เจาะฝ้าเพดานมองลงมา
ใช่แอบดูผมคนเดียวว่าผมโกงไหม
แล้วมันเห็นไหม
เห็นครับเห็นผมซ่อนไพ่ไว้ในมืออย่างนี้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยคุณดู อย่างเงี้ย ผมซ่อนไว้อย่างนี้ใช่ไหมเวลาเล่นเนี่ยซ่อนไว้คนดูเห็นปุ๊บ
เห็นอยู่ในนี้
เห็นในนี้เดินมาเลยบอกให้อีกคนหนึ่งคนดูประตูบอกว่าซ่อนไพ่ซ่อนไพ่
ไอ้นั่นเอาปืนมาเลย
จ่ออย่างนี้เลยอ่ะผมตกใจ เขาบอกเฮ้ยซ่อนไพ่เหรอ ใช่ไหมเฮ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี่ถึงตายเลยนะ
โอ้โหตอนนั้นนาทีเป็นนาทีตายเลยคุณดู
แล้วไง
เขาบอกเนี่ยอยู่ในมืออย่างเงี้ยผม
อยู่ในมือนี้
ก็ยกมือไหว้เขาบอกพี่ผมไหว้ละ ถ้าพี่คิดว่าผมซ่อนไพ่นะ ผมให้คืนเลย
คืนให้หมดเลย
คืนทั้งหมดเลยให้พี่กระทืบมึงอีกด้วย เขามองมา
ก็โดนกระทืบดิอย่างนี้
ใช่มืออย่างเงี้ย
เอาเปิด
เปิด
แกซ่อน อ้าวไปไหนแล้ว
เห็นไหมล่ะ เปิดมาหายไปเลยอย่างเงี้ยตกใจเลยเดินไปทะเลาะกันหลังบ้าน
ไหนบอกว่ามันมีเปิดแล้วไม่มี
ใช่
ไปไหนแล้วอยู่ไหน อ้าวทำไมมันไปเปลี่ยนได้
เห็นไหม
โชคดีว่าเราเปลี่ยนได้
ใช้หลักวิชามายากลอีกแล้ว จากมือซ้ายใช่ไหมผมซ่อนไว้อย่างนี้ใช่ไหมเขาเห็นบนกระดานเห็นบนหลังคาบ้านเห็นซ่อนไว้ ซ่อนไว้มือซ้าย
ฮะ
ช่วงที่ผมยกมือไหว้บอกพี่
ผมไม่ได้ทำ
ถ้าผมซ่อนไพ่นะครับพี่นะพี่ยิงผมเลย
อ๋อมันไปแล้วตอนนี้ไป
ไปแล้วได้อยู่มือนี้แล้วแต่แกล้งมองมือนี้นี่ เปิดไว้
อ๋อรอดตาย
เห็นไหมครับโอ้โหนาทีฉุกเฉินเลยนาทีตายเลย ตั้งแต่นั้นนี่
ไอ้แวบนั้นเคยคิดจะเลิกไหมมันเสี่ยงแน่ๆมันไม่มีอะไร 100% ในโลกนี้หรอกว่าไม่มีใครจับได้อะไร
ใช่ ตอนนั้นก็เริ่มเอะใจ ชอบไม่ค่อยดีละ ใช่ไหมบางที่ไปเล่นนะผ่านตาแต่ไม่ผ่านตีน
ยังไงเราผ่านหมดเรากินตังเข้ามาได้ด้วย
กินหมดแล้วจะออกจากหมู่บ้านแล้ว
แล้วเขาจะเอาอะไรมาจับ
เขาไม่ให้ออกอ่ะเขาปิดประตูปิด บ้านเลย
อ๋อปิดบ้านก็คือไม่มีเหตุผล
ไม่มีเหตุผลฮะ
แล้วพี่ทำไง
ก็ต้องคืนเขาหมดอะไปต่างจังหวัดอะ
ถ้าไม่อยากตายก็คืนตังเข้าไปแล้วก็
ใช่ไกลปืนเที่ยง
ออกไปแต่ตัว
ผมจะบอกว่าเซียนพนันนี่มันอันตราย
นี่คือบางส่วนนั้นผมเดาว่าเฮียหลงนี่คือยังโชว์ไม่หมดถูกไหม
ใช่ครับ
บางส่วนมันเป็นเหมือนมายากลก็จะเก็บไว้สอน
ใช่ใช่ เปิดเผยไม่ได้ครับ
คิดยังไงถึงมาเล่าเรื่องนี้ให้กับสังคมได้รับรู้ครับ
ก็คือว่า ผมเล่นมานะการพนันนะผมได้มาเยอะมาก
ครับ ได้มาเยอะมากครับ
แต่สุดท้ายก็เก็บไม่อยู่เลยครับ ไม่มีใครเก็บได้เลยผมสังเกตจากพวกเซียนพนัน
เพื่อนผู้คนอื่นๆที่รู้จักนี่เป็นไง
ใช่ใช่เซียนพนันนี่ ไม่มีใครรวยจากการเล่นการพนันผมดูมาหลายคนใช่เก่งขนาดไหน
ต่อให้เป็นเซียนที่กินเขาตลอดเนี่ยนะ
มันมีอันเป็นไปฮะ มันเงินมันร้อนอ่ะมีอาถรรพ์
ฮะ ฮะ
บางครั้งผมอยู่ในวงการผมรู้ผมเลยใช้วิธีแก้เคล็ด เอาเงินที่ได้มา เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ เอาตู้เย็นออกผลไม้ออกเอาน้ำออก
เอาเงินไปแช่ตู้เย็น
เอาเงินไปแช่เย็นไว้ให้มัน
ให้มันไม่ร้อน
ใช่ให้มันเย็นอยู่นานๆไม่อยู่ไปหมดฮะ
แล้วมันอยู่ไหม
ไม่น่าเชื่อมันยังแก้ไม่ได้เลยแก้เคล็ดฮะ
ไอ้เงินร้อนที่เฮียได้มาเนี่ยมันหายไปกับอะไรบ้างที่บอกว่ามันร้อนแล้วมันไม่เคยอยู่กับเราเลย
มันจะมีเหตุอันต้องจ่ายเงินที่เขาสาปแช่งมาเขาเสียไปเนี่ย เขาไม่ได้เต็มใจให้เราอ่ะ
ฮะ
ใช่ไหมถึงเราเก็บไงก็ไม่อยู่
ไปไหนบ้าง
เที่ยว
เที่ยว
กิน
กินเที่ยวสักเท่าไหร่อ่ะเที่ยวกลางคืนเนี่ย
โอ้คืนเป็นหมื่นแหละเป็นหมื่นนักลักร้องต้องคล้องมาลัย คล้องคืนเป็นหมื่น
โอ้โหกินต่างหากหมื่น
คืนเป็นหมื่น หมื่นหนึ่งอ่ะ
ของอีกหมื่น
ขอ โอ้เกินหมื่นนะ
ของหลายหมื่นต่อคืนนะ
โอ้เดี๋ยวรอบหนึ่ง2,000 2,000 2,000นี่โอ้โห
เกินหมื่น
ใช่นะติ๊บเติบกินแล้วก็ไปเที่ยวแบบผู้ชายอะไรประมาณอย่างนั้นโอ้โหใช้ชีวิตแบบ
เอาเคยแบบคืนนึงเยอะสุดรวมไอ้ที่เที่ยวอย่างเดียวเนี่ย
50,000 กว่า
50,000
50,000 กว่าแล้วก็ เงินที่เอาเงินไปทำธุรกิจครอบครัวมีอันเป็นไปหมดขายไม่ได้ของทุกอย่าง
อ๋อ ทำมาค้าไม่ขึ้น
ไม่โอ้ไม่ดีเลยอ่ะเห็นไหมไม่รู้มันเป็นอะไรหรือว่ามันมีเป็นเงินสาปแช่งเงินอะไรไม่รู้ เราคิดเขามันมาคิดตอนหลังไม่น่าเชื่อ ทั้งๆที่คืนหนึ่งเราได้ เกือบล้านก็มีเป็นล้านก็มี
ต่อวันต่อคืน
ต่อวันนะสมัยก่อนนั้นนะหมดฮะคุณรู้ไหมว่า
ก็หมด
คน100 คนน่ะ
ครับ
ไปเล่นที่บ่อน
ครับ
เสียกี่คน
ไป100 คนเสียสัก70มี30ได้อ่ะคิดนี่ในทางดีแล้วนะ
ไป100 คนเสีย101
ครับ
คน
เพราะอะไรครับอีกคนนึงมาจากไหนครับ
อีกคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน โทรศัพท์มาขอยืมตังค์
อ๋อ
หมดแล้วไม่มีตังค์กลับบ้านจำนำพาสปอร์ต
อ่า
ทางบ้านอีกคนนึงก็ต้องโอนเงินไปให้ที่
ไม่งั้นออกมาไม่ได้
บ่อนใช่
คือแปลว่าเฮียหลงเนี่ย เห็นพิษภัยของมันแบบชัดเจนในฐานะคนวงในเลย
เยอะมาก ใช่ครับ
ว่ามันมีแต่ทางเสื่อมจริงๆไม่ใช่ทางเจริญรุ่งเรืองใด
ไม่มีฮะ ไม่มีใครร่ำรวยจากการพนัน
ๆถ้าเราทำอาชีพใหม่ได้เงินน้อยกว่าเป็นมือนักกีฬาแบบนี้
นะ
มันทำให้ชีวิตมีความดีกว่าได้ไหมครับถ้ารายได้มันน้อยกว่าตอนนู้นสมัยนี้อะไรเงี้ย
ผมคิดว่าตอนนี้ดี ผมก็แก่ตัวแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ออกมาทำงานสุจริตเดี๋ยวนี้ออกมา
ครับ
ก็ได้รายได้น้อยแต่ก็อยู่ได้ใช่ไหมฮะเวลาผมอยู่กับการพนันนี่มัน มีแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ โรคภัยไข้เจ็บสูบบุหรี่ควันโขมงในนั้นอากาศไม่ดีร่างกายเสียสุขภาพอดหลับอดนอนแล้วก็ไม่มีสังคม
เสียอะไรอีกบ้าง เจอสังคมคนที่แปลก่ๆคนที่
ใช ใช่ไม่มีสังคมไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีอะไรเลยอะสุขภาพก็จิตก็เสีย
สังคมก็ไว้ใจใครไม่ได้ไม่มีเพื่อนไม่มีคำว่าสัจจะไม่มีใดๆ
ใช่ไม่ได้เลยไม่มี ใช่ไม่มีคุณเข้าบ่อนนี่คุณเสียแล้วเอาเงินสดอะ ไปแลกพลาสติกอะ เราไปถึงเราก็เอาเงินของเราอะไปแลกชิปเข้ามาทุกคนเอาเงินไปแลกใช่ก็เงินเราสู้เงินตัวเองทั้งนั้นน่ะคุณหนูไปแลก100,000คนนี้ก็ไปแลก100,000ไป100
เพื่อสู้กับเงิน
คนเอามาใส่ที่บ่อนหมดแล้วบ่อนเขาไม่ต้องลงทุนอะไรเลยเขาไม่มีง่วงนอนไม่มีหลับเขามีคนสับเปลี่ยนแตกตลอด ครึ่งชั่วโมงก็เปลี่ยนคนนึง ใช่ไหม
ครับ
อย่างคนเล่นนี่ เล่นคนหนึ่งโอ้โหเป็นวันเป็นคืนเบอร์หมด
แต่คิดไว้ตัวเองเก่ง
ใช่จับทางไม่ถูกเสียทุกคนนะมัน คุณหนูคิดจะฆ่าใครสักคนหนึ่งคุณไม่ต้องเอาปืนไปยิงแล้วครับพาเขาเข้าบ่อนฮะ
ครับ ให้เขาติดเรียบร้อย
ตายแบบเลือดเย็นเลยฮะ เสียแน่นอนน่ะ
นี่คือสิ่งที่ได้สัมผัสได้เห็นมาทั้งหมด
ใช่ผมต้องเลิกมา
ก็อายุไม่ได้มากแต่ความเสื่อมโทรมของร่างกายมาจากการใช้ชีวิต
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีโรคประจำตัวความดันนี้
ความดัน
ใช่
ยังรักษาอยู่
ยังรักษาอยู่
อายุ 55เองนะฮะจริงๆ
ครับ 55ครับเพราะเราเสียสุขภาพตอนเราเดินเล่นอดหลับอดนอนพักผ่อนไม่เพียงพอ
ไม่ถือเยอะ ครับ สุดท้ายจะฝากอะไรกับคนทั่วไปที่คิดว่าฉันอยากเล่นอ่ะฉันคิดว่าดวงฉันดีอ่ะ
เอาคนทั่วไปดีกว่านะ ผมว่า ไม่มีแล้วครับ ไม่มีดวงดีแล้วครับการพนัน ผมบอกเลยถ้าคุณเล่นวัดดวงนี่คุณไปวัดแน่นอนวงไม่มีการเล่นวัดดวงครับเซียนพนันก็จะโกงคุณกินหมดนะ
ถ้าเขาบอกเขาเลิกเล่นไม่ได้ยังไงก็ต้องเล่นมีคำแนะนำให้ปลอดภัยไหมครับ
ก็ต้องปล่อยเขาแล้วเดี๋ยวเขาหมดตัวเขาก็เลิกเอง
อ๋อเหรอ ไม่มีคำแนะนำปลอดภัยเข้าสู่วงจรนี้ไม่มีคำว่าปลอดภัย
ใช่ ถ้า ไม่มี เลยครับ
เจ็บน้อยกับเจ็บมากเท่านั้น
ใช่
มองยังไงถ้าเขาบอกประเทศไทยจะเปิดบ่อน
ผมว่าก็ดีนะฮะ มันจะได้มีเงินมาสะพัด
หมายถึงว่าบ่อนจะมีรายได้แน่ๆ
ใช่เอามาเป็นค่าใช้จ่าย จิปาถะได้
แล้วคนไทยจะเป็นยังไงผม
อาชญากรอาชญากรรมก็เยอะมากเลยตามตัวใช่
ก็จะเยอะขึ้น
มันมีสองด้านด้านดีก็โอเคครับเราก็ได้เงินมาง่ายใช้จ่ายมัน สบาย
แต่ก็จะต้องยอมรับว่ามันจะมีด้านไม่ดี
มีครับแน่นอนครับ
ก็จะมีโจรมากขึ้นอาชญากรมากขึ้น
ทุกอย่าง ใช่ทุกอย่างมีบวกมีลบ
คนล้มเหลวทางเศรษฐกิจชีวิต
ล้มเหลวเล่นเสียก็มาหาทางจี้ปล้นเขาเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสีย เราได้เงินจากบ่อนจริง ใช่ไหมแต่เราต้องมาเสียต้องมาจับโจรผู้ร้ายจับอะไรเยอะแยะหมด
ครับวันนี้เฮียหลงทำให้เราได้ เห็นถึงสัจธรรมว่าการพนันไม่ได้ทำให้ชีวิตใครรุ่งเรืองแม้แต่เซียนพนันเองก็อย่างที่เห็นนะครับสุขภาพก็ไม่ได้ดีจิตใจก็อยู่ในเขาเรียกอะไรผ่านพ้นความยากลำบากของชีวิตมาแม้ว่าจะมีเงินมีทองมันก็หมดไปขอบคุณมากครับเฮียหลงครับเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก ครับครับดีครับ
เอาละครับผ่านจากเรื่องราวที่ผมว่าก็แปลกๆดีแล้วก็เตือนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับคอลัมนิสต์ครับ
ถามว่าหนูหรือท่านผู้ชมทั้งหลายเคยทำอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดตอนวัยรุ่นแล้วรู้สึกอับอายและอยากจะแก้ไขไหม มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าลูวินสกี้ที่เคยมีข่าวคดีเดียวกับบิลคลินตัน
คดีกับ ว่าเธอมีความสัมพันธ์ภายนอก
ภายนอกครับ
ในทำเนียบเลย
ใช่
โอกาสสุดท้ายสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมละครเวทีอารมณ์ดีสุดฟินสุดหรรษาแห่งปีที่รวมสุดยอดนักร้องไว้มากเป็นประวัติการณ์
นบหัวสุดที่รัก
วันสละโสดกับโจทย์เก่าๆจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา